SME สร้างอาชีพ Award ครั้งที่ 8 จุดพลุความอลัง 40 ธุรกิจ SME ชี้ทางธุรกิจ SME ก้าวสู่ออนไลน์เต็มรูปแบบ ปลื้มตลาดต่างประเทศคึกคัก ดันภาพรวมเติบโต โดยจัดขึ้นสุดยิ่งใหญ่ภายใต้แนวคิดธุรกิจนำสมัยด้วยเทคโนโลยีร้อนแรง โดยธุรกิจคุณภาพกว่า 40 ธุรกิจนั้นเป็นความโดดเด่นที่คัดเลือกมาโดยวัตถุประสงค์ส่งเสริมให้ธุรกิจก้าวเข้าสู่ยุคออนไลน์แบบเต็มตัว ที่เน้นให้เกิดการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ในทุกแพลตฟอร์ม ครบสมบูรณ์อย่างมืออาชีพ โดยธุรกิจ SME มีการปรับความคิดและแนวคิดธุรกิจให้ตรงกับแนวโน้มธุรกิจเปลี่ยนแปลง เพื่อตอบโจทย์ทิศทางเศรษฐกิจของโลกยุคใหม่ พร้อมกับนำเสนอให้รู้จักวิธีการจัดการใหม่ที่สะดวกกระชับ ง่ายและเร็วด้วยเทคโนโลยี โดยสามารถติดตามภาพบรรยากาศและข้อมูลธุรกิจผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage SME สร้างอาชีพค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงพาณิชย์นะคะที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของงานในครั้งนี้ แล้วก็ขอบคุณนักธุรกิจทุกๆท่านนะคะที่ฝ่าฟันอุปสรรค ต่อสู้ในการทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อมวลชนทุกๆท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้าร่วมงาน SME สร้างอาชีพ Award ครั้งที่ 8 ในครั้งนี้ด้วย งานนี้นะคะก็เป็นงานที่จัดขึ้นเพื่ออยากจะมอบรางวัลนะคะให้กับนักธุรกิจที่ทำธุรกิจประสบความสำเร็จ อยากให้เป็นขวัญและกำลังใจและนำรางวัลนี้ไปต่อยอดให้กับธุรกิจค่ะสำหรับเกณฑ์การตัดสินนะคะ ตรงนี้เราก็คัดเลือกเป็นระยะเวลาเกือบ1ปีนะคะ เพราะว่างานนี้เราจะจัดปีละ1ครั้งนะคะ ก็เราก็จะเหมือนคัดเลือกนักธุรกิจนะคะ ที่มีการ ทำธุรกิจอย่างจริงจังนะคะ มีการทำโฆษณา มีการประชาสัมพันธ์ คือไม่หยุดนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นสื่อออฟไลน์ สื่อออนไลน์ หรือแม้กระทั่งการออกอีเวนต์ค่ะ ปีนี้นะคะ 43 ธุรกิจค่ะ ซึ่งเราคัดแบบเน้นๆคุณภาพเลย แล้วก็เป็นธุรกิจที่หลากหลาย แล้วก็เป็นธุรกิจที่ถือว่าเป็นธุรกิจอยู่ในขาขึ้นของปีนี้ค่ะ SME เติบโตได้อีกแน่นอนค่ะ เพราะว่า หลายๆคนอยากจะ ผันตัวเองมาเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว เพราะการทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันจะมีโอกาสมากกว่าในเรื่องของเวลาในเรื่องของรายได้ไลฟ์สไตล์รวมไปถึงความคิดที่ทุกคนสามารถที่จะเหมือนเอาความคิดตัวเองออกมาทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จค่ะ
ก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆเพราะว่าเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าต้องเต็มที่ต้องต่อเนื่อง ทุกวันนี้นอกเหนือจากงานละครก็เป็นผลงานไลฟ์ใน TikTok แล้วที่ทุกคนดูแล
<laughs> ดาว TikTok
ดูงานผมมาเสมอแล้วก็ดีใจที่ ลูกค้าที่เชื่อถือขึ้นเรื่อยๆที่แบบมาซื้อซ้ำ 90% หรือว่าให้คะแนนความพอใจทุกอย่างผมว่าทำธุรกิจครับทุกคนโอเคธุรกิจคือเงินแต่ว่าโดยยุคสมัยนี้แต่ผมเชื่อทุกยุคนะครับความซื่อสัตย์สำคัญมากคุณธรรมสำคัญมากการที่เราขายของเราก็อยากจะเป็นน้ำสะอาดๆให้กับสังคมบ้างเพราะฉะนั้นก็เอาตัวเองเป็นตัวประกันเลยครับว่าถ้าเกิดว่าพังก็พังที่ตัวเราก่อน แล้วก็ดูแลลูกค้ากันไปเรื่อยๆครับผม
นี่ขอบคุณนะคะสำหรับรางวัลนี้ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ทำให้เรารู้สึกภูมิใจกับการตั้งใจทำมาหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยากจะส่งต่อสิ่งดีให้กับครอบครัวอื่นเพราะว่าเริ่มต้นจากการมีปัญหาในครอบครัวของตัวเองคือลูกกินข้าวยากเราก็เลยพยายามทำเครื่องปรุงรสที่ดีสำหรับตัวลูกเราจนในที่สุดก็แบ่งต่อให้กับประชาชนคนไทยแล้ว แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับหลาย ๆ คนด้วยค่ะเพราะว่าเราเองก็อยู่ในยุคโควิดที่ผ่านมาเราก็เลยเกิดกลายเป็นเจ้าของธุรกิจตรงนี้และสุดท้ายก็สามารถต่อยอดได้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับหลาย ๆ คนที่อยากจะเป็น
จ๋าเองก็รู้สึกดีใจค่ะขอบคุณมากๆเลยธุรกิจร้านดอกไม้เนี่ยเป็นธุรกิจแรกในชีวิตของจ๊ะจ๋าเลยค่ะซึ่งเกิดจากความสุขความตั้งใจความรักแล้วก็จ๊ะจ๋าเองเนี่ยตั้งใจที่จะมอบความสุขที่จ๊ะจ๋ามีเนี่ยส่งต่อไปยังทุกๆคนเพราะฉะนั้นจ๋าไม่ได้ขายแค่ดอกไม้อย่างเดียวแต่ว่าจ๋าขายความสุขความเป็นขายของขวัญให้กับทุกคนด้วยอะค่ะก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่ให้การตอบรับดีมากๆทั้งไทยแล้วก็จากชาวต่างชาติรวมถึงจากศิลปินดาราหลายๆท่านด้วยอะค่ะก็จะตั้งใจพัฒนาคุณภาพผลงานเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ
ต้องขอจับรางวัลนิดนึงนะคะ <laughs> ก่อนอื่นต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ได้ ให้โอกาสให้รางวัลนี้กับลุงนะคะผงซักฟอก Easy Easy ค่ะ คือเราตั้งใจทำมากนะคะ เพราะว่าคือด้วยความที่มันก็เหมาะกับ character เราเนาะลุงหาธุรกิจมานานมากเลยนะคะ สุดท้ายก็มาตกอยู่ที่ผงซักฟอก Easy Easy นะคะ เป็นผงซักฟอกแบบหัวเชื้อค่ะ คือพูดถึงธุรกิจ SME เนี่ยมันคือสำคัญเพราะว่าเป็นรากฐานของ เศรษฐกิจของประเทศอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พอเรามีธุรกิจเนี่ยมันก็เกิดการจ้างงาน เกิดการกระจายรายได้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือธุรกิจของลุงเองเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ให้ คนได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนอกจากตัวเราเองแล้วที่มีรายได้เพิ่มขึ้น เรายังสามารถกระจายรายได้ให้คนอื่นอีกด้วยนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจในจุดนี้ด้วยค่ะ
เลยเนาะเราก็ต้องจับบ้าง ถือไว้ก่อนเลย ค่ะก็ถือว่าเป็นรางวัลแรกในชีวิตนะคะที่เกี่ยวกับสาขาที่เป็น นักธุรกิจนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นรางวัลที่รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นรางวัลที่มีเกียรติสำหรับเบนซ์มากๆในรางวัลนี้นะคะเพราะว่าสินค้าตัวนี้มันเริ่มต้นจากตัวเบนซ์เองโดยการที่เป็นผลิตภัณฑ์คอลลาเจนนะคะเพราะว่าด้วยตัวเราเนี่ยเป็นนักแสดงแล้วเราต้องดูแลตัวเองในทุกๆวันเบนก็คิดว่าสิ่งที่เบนทำมาเนี่ยมันเป็นสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็อยากจะส่งต่อให้กับผู้บริโภคซึ่งวันนี้มันได้บอกแล้วว่าสิ่งที่เบนทำมันคือสิ่งที่เบนประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นสิ่งที่เบนฝันไว้ว่าธุรกิจเนี้ยจะไปได้อีกไกลค่ะแล้วก็ที่เบนตั้งเป้าหมายไว้ว่าสินค้าทุกแบรนด์ของเบนซี่จะส่งออกต่างประเทศด้วยแล้ว อีกภายในสิ้นปีนี้เราก็ได้ทำแล้ว ก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่เรารู้สึกภูมิใจ ในสินค้าของเราแล้วก็ในแบรนด์ของเราก็อยากให้พี่ๆนะคะ ลองเปิดใจนะคะ ใช้สินค้าเบนซี่นะคะ ในทุกๆตัวนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณมากสำหรับ คณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่มอบรางวัลนี้ให้กับเบนขอบคุณมากจริงๆ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ยินดีมากๆครับเพราะว่าเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นมา8ปีแล้วเพิ่งได้รับรางวัลนะครับก็รู้สึกว่าพ่อค้าตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับวันนี้ก็เหมือนกับได้รับรางวัลที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจและอยากจะทำพัฒนาต่อไปนะครับแล้วก็อยากให้กำลังใจทุกคนนะครับที่กำลังจะทำ SME ครับไม่เกี่ยวหรอกครับว่าพวกเราเป็นดาราแล้วมันจะมีแบบว่าอะไรที่มันมากขึ้นกว่าคนอื่นนะครับแต่ขอให้ทุกคนมีความตั้งใจมีความเชื่อมั่นมีความพยายามผมว่าทุกคนก็จะสำเร็จแล้วก็ได้รับรางวัลแบบนี้เช่นกันครับ ได้ครับ
ได้ได้
ค่ะพี่อ้นเชิญค่ะตรงกลางดีกว่าค่ะ
ได้ครับ ตรงกลางเลยตรงกลางเลย
มา
เราขอตั้งไว้ก่อน
ขออนุญาตพูดแทนน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็ทุกคนที่ฟังอยู่ตรงนี้นะครับ เราลองมองความจริงกันดูครับ เราต่างอยากมีเงินมีทองอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่สังคมจะน่าอยู่หรือเปล่ามันอยู่ที่เราสร้าง เพราะฉะนั้นเมื่อคุณจะเริ่มต้นสร้างตัวเอง จงสร้างมันให้เป็นน้ำดี แล้วก็ทำให้สังคมที่มันโดนหลอกลวงกันอะไรอย่างเงี้ย มันเบาบางลง ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่จงลึกซึ้งกับมัน แล้วทำมันให้มีคุณภาพ แล้วส่งต่อคุณภาพนั้นให้ลูกค้า สิ่งนั้นครับมันทำให้คุณเติบโตได้อันอาจจะช้าหน่อย ถ้าเกิดคุณจะคิดจะเติบโตเร็วๆอาจจะต้องไปโกงเขาแต่ว่าผมคิดว่าคุณก็คงไม่อยากจะเป็นอย่างนั้น มันอาจจะช้าหน่อย ความซื่อสัตย์แต่คุณต้องขยันและเอาจริง และสังคมนี้จะน่าอยู่ เริ่มที่ตัวคุณเองครับผมขอเป็นกำลังใจทุกคนด้วยครับ
เย้แต่เห็นด้วยนะใช่ใช่
หนกเชื่อนะคะว่าทุกคนมีความฝันอยากเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว เพียงแต่ว่ามันจะช้ามันจะเร็วโอกาสเรามันจะมาตอนไหน ถ้าเราไม่ยอมแพ้นะคะ ก็เดินตามฝันเราให้ได้สักวันหนึ่งทุกคนก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกับนักธุรกิจในวันนี้สำหรับ ท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารอาชีพใหม่ๆ ธุรกิจน่าลงทุน ก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์สร้างอาชีพ .com หรือเพจ SME สร้างอาชีพค่ะ ขอบคุณค่ะ